เชิญครับ
เหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเป้าหมายอ่อนแอหรือว่าเป้าหมายพลเรือนรวมถึงพื้นที่สาธารณะที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะทำให้หลายฝ่ายโดยเฉพาะในส่วนของประชาชนจากผลการสำรวจความคิดเห็นกว่า หนึ่งหมื่น คนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จึงอยากเห็นทั้งสองฝ่ายนั้นลดการใช้อาวุธลงค่ะ แม้เสียงระเบิดในค่ำคืนวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาจะยังคงอยู่ในความทรงจำของนางสาวอินทิรานวพรนิมิตรแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้ซึ่งอยู่ใกล้จุดระเบิดมากที่สุดในตลาดโต้รุ่งอำเภอเมืองปัตตานีแต่ว่าวันนี้เธอกลับมาค้าขายเช่นเดิมนะคะเพราะว่าต้องทำมาหากินค่ะเช่นเดียวกับพ่อค้าแม่ค้าหลายคนในตลาดแห่งนี้แต่ว่ามาตรการป้องกันของทางราชการนั้นเข้มข้นกว่าเดิมนะคะทั้งการไม่อนุญาตให้จอดริมทางเท้าแต่ว่าให้จอดรถบริเวณเกาะกลางแทนหรือการใช้แผงกั้นห้ามไม่ให้นำรถจักรยานยนต์เข้ามาภายในเพื่อป้องกันเหตุความรุนแรงซ้ำ นางสาวอินทิราบอกว่าหลังเสียงระเบิดลูกค้าหายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าหลายคนนั้นหวาดกลัวจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สาธารณะและปัญหาเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างหนักในปีนี้ทำให้การจับจ่ายซื้อของนั้นลดลงค่ะ
ป้านี้แบบ จะบอกว่าชินก็ชินกับมันแล้วนะอยู่มายี่สิบปีแล้วใช่ไหมอยู่กับเหตุการณ์เนี่ยมายี่สิบปีแล้วอ่ะ เราต้องอยู่ให้ได้อ่ะคือเราไม่คิดจะย้ายไปอยู่ที่อื่นไงคือเราอยู่คนพื้นที่มาตั้งแต่เกิดตั้งแต่ปู่ย่าตายายเอาอย่างนี้แล้วกัน
แล้วพอมันมาเกิดกับเหตุพื้นที่สาธารณะแบบนี้มันแบบ
มันอยู่ในเออมันอยู่ใน บริเวณในเมืองอ่ะนะพูดง่ายๆว่ามันเมื่อก่อนมันอยู่นอกๆนั้นเรายังไม่เท่าไหร่นะคือนอกเมืองมันไม่มันไม่ไม่กระทบเราเท่าไหร่ แต่พอมันอยู่ในเมืองมันกระทบแหละกระทบเยอะแหละ
การลดความรุนแรงโดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงการก่อเหตุรุนแรงต่อเป้าหมายอ่อนแอเป็นหนึ่งในแปดข้อเสนอจากผลการสำรวจความคิดเห็นประชาชนต่อกระบวนการสันติภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่า Peace Survey ครั้งที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะซึ่งได้สำรวจความคิดเห็นประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบสอง คนค่ะโดยประเด็นหลักคือประชาชนส่วนใหญ่นั้นต้องการให้ลดความรุนแรงกับพลเรือนการเสริมศักยภาพของชุมชนปกป้องตัวเองโดยปราศจากอาวุธการหลีกเลี่ยงการวิสามัญฆาตกรรมผู้ที่มีความคิดต่างการพูดคุยถึงรูปแบบการเมืองการปกครองที่เหมาะสมกับการจัดการท้องถิ่นและการตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างฝ่ายรัฐบาลไทยกับ บี อาร์ เอ็น และภาคประชาสังคมเพื่อจัดการปรึกษาหารือสาธารณะรูปแบบต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะในการนำเสนอข้อเสนอเชิงนโยบายต่อรัฐจากผลการสำรวจความคิดเห็นยังเสนอให้มีการสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนทุกกลุ่มเพื่อให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัยในการอยู่ในพื้นที่สาธารณะ การพัฒนาเศรษฐกิจบนฐานทุนทางสังคมและวัฒนธรรมของพื้นที่ การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน การส่งเสริมสิทธิทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ท้องถิ่น ยอมรับในความหลากหลาย เปิดพื้นที่ให้ประชาชนนั้นสามารถแสดงออกทางอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของตน โดยไม่ถูกคุกคามนะคะ รวมถึงการกระจายอำนาจให้มากขึ้นภายใต้กฎหมายไทย เช่นการเลือกตั้งผู้ว่าหรือว่าเขตปกครองพิเศษ และการสานต่อกระบวนการพูดคุยสันติภาพ โดยมีกลไกรองรับให้มีเสถียรภาพมากขึ้น แม้ว่าประชาชนหลายคนจะมองว่ายังไม่มีความก้าวหน้ามากนัก
เป็นความท้าทายของผู้รับผิดชอบในทางนโยบายนะคะที่จะต้องตอบสนองตรงนี้นะคะแล้วก็จริงๆท่านมีปัจจัยเอื้ออยู่แล้วนะคะในการใช้แนวทางเรื่องการพูดคุยนะคะแล้วประชาชนพร้อมจะสนับสนุนอยู่แล้วก็คิดว่าในครั้งนี้ในการสำรวจนี้เราก็ยังเรียกร้องนะคะว่าเสียงของประชาชนต้องมีความหมายนะคะเพราะฉะนั้นการพูดคุยน่าจะเป็นแนวทางที่ เหมาะสมนะคะในการที่จะแสวงหาความออกอย่างยั่งยืนนะคะ
นอกจากนี้นะคะผลการสำรวจความคิดเห็นยังพบว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นยังเสนอให้มีการเพิ่มบทบาทของประชาชนเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมือง การเสนอกลไกทางการเมืองและกฎหมาย เช่นการใช้รัฐสภาเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยปัญหาความขัดแย้งและออกกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่นพรบสันติภาพชายแดนใต้ การตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณากระบวนการสันติภาพชายแดนใต้การยกเลิกการใช้กฎอัยการศึกให้มีการปฏิรูประบบราชการที่มีความโปร่งใส รวมถึงการพัฒนาและปรับปรุงกลไกการสื่อสารเพื่อสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารประสานความเข้าใจระหว่างผู้คนต่างวัฒนธรรมค่ะ ค่ะผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะทำอยู่บนพื้นฐานของการวิจัยนะคะซึ่งในส่วนของการวิจัยนี้ถือว่ามีคุณค่ามากนะคะเพราะว่าเป็นเสียงหนึ่งของประชาชนที่อยากจะส่งต่อไปยังภาครัฐเพื่อนำไปสู่การแก้ไขในอนาคตค่ะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากปัตตานีค่ะ